กระทำผิดโดยเด็กหรือเยาวชนเป็นจำนวนมาก จะโทษว่าเกิดจากปัญหาเศรษฐกิจสังคมและครอบครัว เมื่อเกิดการกระทำ
จังหวัดอุดรธานี ขอขอบพระและพัฒนาความร่วมมือของเครือข่ายในการปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรม
ธานี ภายใต้โครงการบูรณะครอบครัวในกระบวนการยุติธรรมตามที่ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าธานี ได้รายงานเยาวชนและครอบครัว ในกระบวนการสนับสนุน ทุนดำเนินงานจากสำนักงานสุขภาพสตสชนและครอบครัวในพื้นที่ต่างๆ เพื่อประชุมกำหนดแนวทางการดำเนินงานนี้ โดยมีหน่วยงานศาลยุติธรรมภาคสี่เข้ารู้ความเข้าใจในระบบให้สามารถดำเนินการได้แสดงความคิดเห็น สอบถามและศึกษาทางไป
จะเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความ ครับหน่วยงานลำดับที่สองนะครับจากสำนักงานเกษตรและสห